พวกผมเอารถส่วนตัวมาครับเอามาได้นะครับหน้าเวทีรักตายเลย ตัวอย่างทบเส้นผมเปปะ แล้วที่สำคัญนะครับผมมีเสื้อแล้วนะครับผมจากด้อมปะปานะครับสามารถสั่งได้ที่ ไลน์ จมูกผมตรงไว้มันทำไมมันเบี้ยว ตรงแหละ ตรงปะ เขาไล่ดังไงเห็นแล้วมันเลยเห็นชัดไหมเขาไล่จมูก เธอตัวกับอายนะโส ผมกล้ารักไป
อ่ะฟังเลย พี่ไม่กินแตงกวา
Comeback เสื้อนี้ใส่ดีมากทุกคนเนี่ย ใส่โคตรดีอ่ะ
เออเนื้อผ้า
ดีจริง
อย่างเงี้ยใส่ดี
เออเนี่ย
ใส่สบาย
เนื้อผ้าผมเป็นอย่างนี้เลยนะถ้าใครสั่งนะ
เวลาเหงื่อออกไม่เหนียวตัวเลย
ใช่แต่เหนียวข้างนอก
มันไม่เกาะ
<laughs> เหนียวข้างนอกไง
มันไม่เกาะเนื้อไง
ใช่ สามารถสั่งได้นะครับอยู่ที่ ด้อมนะครับด้อมปะปาพีนะครับ สั่งแล้วก็ต้องชำระด้วยนะครับ ชำระสตังค์ด้วย ไม่ติดแดงนะโอเคครับชำระสตังค์ด้วยนะครับ เสื้อดีมากมี3สีนะครับมี ขนาดผมยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เสื้อเลยขนาดผมยังได้สั่งเองเลยทุกคน มันเป็น pre-order นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีพี่ตาลด้วยนะครับ เอาไหมสักตัวไหม
4 เอ้ย 3XL
โอ้ย ก็เป็นไซส์ฝรั่งอยู่แล้วมัน
2XL พอจะว่าไซส์ฝรั่ง
2XL ใช่ เราให้ราคาพิเศษ แพงกว่าคนอื่น
ฮะ
<laughs> ได้ราคาพิเศษแพงกว่าคนอื่น ได้ครับมาพี่ อ่ะอิ่มแล้ว
ไปยืนหน้าร้านเขาเลยไปยืนหน้าร้านเลยไปยืนหน้าร้านเลย
โอ้โห ไอ้ตรงนี้แหละตรงนี้
ก็ได้มันจะได้เหมือนกัน
แสงมันเข้าเลย
แสงได้ไหม ได้เหรอ หนึ่งสองสาม อ่า เดี๋ยวถ่ายให้ด้วยนะไอ้ทำไมเขาสวยจังเลยอ่ะ ขอ
เมียติดฟันเนาะ <laughs> ไม่กล้ายิ้มเลยพี่มันเลยไม่ใช่ไม่กล้ายิ้มอ่ะ
อุ้ยมัวอยู่นะ เอากล้องหนูดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ไกลไปพี่
หนึ่งสอง
สวยนะพี่ขอถ่ายด้วยนะ
สวยมาก
ได้ครับผมได้ครับ
หนึ่งสอง
ผมเหรอ
พี่เขาเหรอ
หล่อสิคะหนึ่งสอง
สวยมาก ที่ทักทายกล้องด้วยทักทายกล้องไลฟ์สดด้วย
ตรงตรง
แสดงแกมากับพี่ไก่ด้วย เราบอกให้มาเขามาตัดทุเรียนด้วยนะ
มีร้านทุเรียนไหมพี่แถวนี้
ขายมีลูกสาวพี่อยู่โรงเรียน
จริงเหรอ
เออ อ๋อ มีทุเรียนป้าพี่เขาถาม
อยากกินทุเรียนนะเนี่ย
ไหน
ไกลไหม
แหม ไกลไปเปล่า
ไกลไปแถวนี้มีไหม
มี
มาบางแสนให้
กำลัง
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาอีกไหม
อ๋อที่ลงมีทุเรียนป่ะ
ยังไม่ได้
ไฟตรงนี้อีกอะมันโดนไฟอะ
เอาตรงนี้ได้ไหมตรงร้านได้ไหม
ให้บอกว่า กินจนเต็มตู้แล้วค่ะ
นี่มันโดนไฟตรงนี้อีกขยับนี่นะ
มันแสงมานี่มั้ง
ขยับ โดนไฟข้างหลังอ่ะมันเป็นแสงไม่ตรงนี้มันเป็นตรงนั้นเป็นอ่ะ ได้ไหม
ให้พี่คนนี้มายืนแค่นี้บังไฟ
สวัสดีครับ กล้องหน้าไปไหนวะ
พี่ซื้อมังคุดเมื่อกี้เก็บมาสวนอร่อยมาก ไม่เอาหรอก
เอาก็ได้ให้เหรอ
เออให้
โอ้ ขอบคุณนะครับ
วันหลังแวะมากินใหม่
ขอบคุณนะครับเนี่ยคนเมืองจันทร์น่ารักขอบคุณนะครับพี่ครับผมไปดูไหมเนี่ย
ไปพี่สาวเขากำลังออกมาจากรถสนุกที่ลงจงกี่ถนนใหญ่ใช่ป่ะ
ไปไหม
ใช่ครับใช่
ไปนะไปนะ
ใช่ไหมกี่ขึ้นกี่ทุ่มเนี่ย
สี่ทุ่มครึ่งครับ
สี่ครึ่งครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับอร่อยมากพี่
วันหลังแวะมากินอีกนะเมืองจันทร์อ่ะพ่อลำไยเขามาบ่อยเหมือนกัน
ใช่ใช่ผมมาสองรอบแล้วมาจันทร์สองรอบแล้ว
ขอถ่ายก็ได้ครับเขารู้จักกันอยู่พี่เท้า
อ้าวสวัสดีครับพี่
พี่รู้จักกับพวกไอ้โมดอ่ะ ไอ้ลูกซ่องอ่ะเพราะไอ้ลูกซ่องเคยมาซ้อมที่นี่
อ๋อ อ๋อเหรอ
มันเคยมาซ้อมที่ตอนมันตัวเล็กๆเลย
เอาพี่เต้นมีบอยเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาเหรอโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ brother เอาได้ได้
เดี๋ยวขอถ่าย แต่พี่ไม่ค่อยได้แข่งได้อะไรไงทุกวันนี้พี่ก็คือพี่เจ
ผมก็ไม่ได้แข่งเลยพี่ผมก็ไม่ได้แข่ง
แต่เรายุคสมัยเรานี่คือแบบ ยุคนั้นคือล่าเลยนะคือช่วงโมตี้อ่ะ
ครับใช่ใช่ใช่กำลังมันเลย
ล่าเลยแต่เรานั้นเราอายุยังวัยรุ่นอยู่ป่ะ
ช่วง โอ้ตัวกับเปียกเดียวพี่ตัวกับเปียก
เรายังวัยรุ่นอยู่ป่ะ
ฝากเสื้อด้วยนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายกับ
ได้ครับได้ตามสบายเลยพี่
เออาเออาโปขายเสื้อ
พี่จะรู้จักกับ พี่เอเยอร์อ่ะ
อ่าแต่คุณพี่
เอเยอร์เขาไปอยู่ตา
อ่าใช่ใช่
เขาอยู่ทีมรามาโฟเขาเคยเต้นอยู่กับพวกพี่โจโปโจกับพี่น่าจะรุ่นเดียวกันแต่ว่าโปโจจะแก่กว่า
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ คุณพี่อยู่นะผมเคยเจออยู่
แต่พี่ผมไม่เคยไปทางอีสานไง
อ๋อได้พี่ได้ได้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับนี่หน่อยน้อง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ๆขอบคุณมากเลยถ่ายให้
ขอบคุณครับพี่ครับ ไปดูไหมพี่ไปดูได้นะ
คือไหนที่ไหนวันนี้
เนี่ยตรง
เถา
สงอะไรเอ้ยไม่ใช่สงอะไรวะตรง
หลงหลง
ลง
ลงอะไรสักอย่าง
ลงทุเรียน
ใช่ลงทุเรียนนะพี่
ของเราอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ใช่ครับ
28 ครับ
ต้องฟางหง
ก็ยังไหวอยู่
28
ต้อง ที่โอ้เรียกยาก
ตรงนี้ก็ได้
ต้องฟางหงใช่ไหม
เพราะไม่ไปยืนถ่ายตรงนั้นมันไม่มีแสงเหมือนเดิมแน่
จะไป ดูอยู่เนี่ย
เต้นด้วยกัน
แสง
แสงขยับมาด้านนี้ได้ไหมขยับมาด้านนี้ แสงหลอดไฟโอเคครับผม ยิ้มนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง แม่ไม่ถอดแมสเหรอครับ ไม่ถอดแมสเฉยๆอ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเคครับผม
ครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ฝากเสื้อด้วยนะครับโปรโมทเสื้อ
นี่ช่วงยืนช่วงนี้ยืน
โอเคโอเคพี่
แสงสะท้อน ได้ครับโอเคครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ 4 ทุ่มครึ่งครับผม ใช่ครับ เอ้าเหรอใช่ไหมเนี่ยผมดูผิดเลย3 ทุ่มครึ่งผมนึกวิ่งเลย
สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ไปได้ครับไปได้
สี่ทุ่มครึ่งครับผม ใช่ครับ
ใช่แล้วกลับไปอาบน้ำแล้วอย่างนี้ ครับผม
ใช่ครับสี่ทุ่มครึ่ง
ครับพี่อ๋อเออใช่เจ็บไหล่พี่ใช่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ฝากเสื้อด้วยนะครับผมป้าป้าพี่ <laughs> โปรโมทขายเสื้อครับ เสื้อเพิ่งทำออกมาเมื่อวานแล้ว
กุ้ง
อ๋อลืมพี่เบิร์ดจ่ายก่อนได้ปะ
เท่าไหร่
ผมราย50 บาท เดี๋ยวผมเงินสดให้ คิดวันนี้ ชาตินี้ได้ใส่ชัวร์ครับถ้าทุกคนไปกด F แน่นอน ไม่โดนนะไม่โดนบล็อก ก่อนที่ผมจะ ขึ้นสีแดงใช่ไหม พี่เขาเอามาคูณให้นะโหคนเมืองจันทร์ใจดีมากเลยทุกคน
เมื่อวานซื้อไก่ย่าง
คนจันทร์น่ารักเด้อ
ไม่รับประทาน
กดสั่งตรงไหนคะ ผมกดใน story ให้แล้วครับ story TikTok เนี่ยฮะใช่ ผมกดไว้ให้แล้วเรากดเข้าไปนะครับคุณเข้าพี่เข้าไป cap หน้าจอแล้วก็กดมันจะมี ID อะครับ ID ไลน์กดสั่งเนี่ยกดสั่งกดเข้าไปในไลน์ก่อนนะครับแล้วมันจะเป็นกลุ่ม แล้วก็กดสั่งได้เลยครับมันจะเป็น ใช่แล้วก็ ชำระนะฮะ <laughs> ชำระสตางค์ครับ ไม่แพงครับตัวละ590 590แล้วที่สำคัญคือรายได้ส่วนหนึ่งผมจะนำไปแบบบริจาคนะครับไปทำทานนะด้วยนะผมแบบ จริงๆจริงๆจริงๆถ้าเกิดพูดเลยผมอยากได้ก็อยากได้แต่ก็แบบไม่อยากได้อะไรให้แบบ ใช้คำว่าเป็นกำไรแล้วกันนะเนาะอยากได้แค่แบบว่า ต่อดีกว่าต่อทุนดีกว่าใช่เอาไว้ทำแบบ ในคอลเลกอาจจะเป็นคอลเลกชันต่อไปเพราะคอลเลกชันนี้แบบอยากโปรโมทไปไว้เฉยๆเพราะพี่เขาก็ อยาก <laughs> support เข้าใจพี่อยาก support ก็ขอบคุณมากๆพี่ว่าไปไหนอ่ะ ตอนนี้ผมหาทุเรียนกินอยู่นะ <laughs> คน ไม่ใช่ อยากกินทุเรียน ยังไงฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะฝากด้วย ใช่ ใจบุญเวอร์ สุดหล่อสวัสดีครับ ทุกคนผมจะสักหน่อยผมคงได้ลงแล้วอ่ะเพราะเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวแล้ว สู่สัญญา <laughs> มีโอ้โห จริงๆดีกว่าฉันก็มีจ้ะเธอ แต่ผมก็ ดีคิดว่าเป็นคนดีก็คิดว่าคนคิดดีทำดีก็คงดีแล้วมั้งยังไงฝากด้วยนะครับฝากสำหรับด้อมด้วยนะครับ ก็เข้าไปในด้อมนะครับไม่ยากเลยครับกดผมเนี่ยผมวางไว้ให้แล้ว คือแคป หน้าจอแล้วก็กดมันจะมี ID Line ก่อนแล้วก็กดเข้าไปอย่าเพิ่งชำระนะมันจะมี2อย่างมันจะมี ID Line แล้วก็ ID พร้อมเพย์นะครับพี่ต้องกดเข้าไปใน ID Line ก่อน โดนไหมเนี่ย ไม่โดนเอาต่อไปต่อพี่ต้องกดเข้าไปใน ID Line ก่อนแล้วก็กดเข้าไปสั่งแล้วค่อยชำระสตังค์ เสร็จปุ๊บ ถึงหน้าบ้านแน่นอนครับเป็น pre-order นะครับไม่ได้สั่งแบบไว้สต็อกแต่อย่างใดนะเพราะแบบว่ากลัวไม่หมด <laughs> กลัวไม่หมดเพราะว่ากลัวไม่ทันเนี่ยเน่เป็นไง <laughs> ขนาดผมเป็น เจ้าของแบรนด์ผมยังได้กดสั่งนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมกลับโรงแรมไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวผมจะได้ขึ้น 4 ทุ่มครึ่งนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผมหากินทุเรียนด้วยอันดับแรกบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ